สวัสดีครับผมทนายเดชาอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีฟ้องหย่าฟ้องเมียน้อยฟ้องหย่าผัวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ดูข่าวคุณหนิงนะครับ นางร้ายและผู้จัดละครชื่อดังให้สัมภาษณ์สื่อทำนองว่าจะมีการฟ้องเมียน้อยและจะมีการหย่ากับสามี นะครับซึ่งน่าจะเป็นลักษณะเป็นการหย่าโดยความยินยอมซึ่งการหย่าโดยความยินยอมก็สามารถทำได้โดยทำบันทึกข้อตกลงหลังจากนั้นก็ไปจดทะเบียนหย่านะครับหรือจะเอาบันทึกข้อตกลงไปฟ้องหย่าก็ได้นะครับขั้นตอนการหย่าขาดจากกันด้วยวิธีการยินยอมก็เป็นวิธีการที่ง่ายดีครับถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็หย่าขาดจากกัน การฟ้องเมียน้อยทำได้3แบบ 1. ฟ้องหย่าสามีตัวเองพร้อมกับเมียน้อย 2. ฟ้องหย่าสามีตัวเองเป็น1คดีฟ้องเมียน้อยอีก1คดีหรือกรณีที่3ฟ้องทั้งเมียน้อยและผัวตัวเองเป็นคดีเดียวกันเป็นคดีที่3เลือกเอาตามสะดวกเลยครับ นะครับได้นะครับการฟ้องเมียน้อยทำได้เพียงแต่ฟ้องเรียกค่าทดแทนเท่านั้น ไม่สามารถ อย่างเรียกอย่างอื่นได้ก็คือเรียกค่าเสียหายนะครับจากเมียน้อยที่มาแสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์กับสามีจดทะเบียนของบุคคลอื่น ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าเมียหลวงนะครับเพราะในกฎหมายไทยไม่มีคำว่าเมียหลวงมีแต่เมียจดทะเบียนเท่านั้น ที่กฎหมายรับรองคุ้มครองสิทธิ์ไว้ เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับอยู่กันไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายกันไปก็แค่นั้นแหละครับ นะก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัว ซึ่ง มีวันเริ่มต้นก็ต้องมีวันสิ้นสุด เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ